หลีกไปซะไอ้พวกขยะทั้งหลาย อะกับผมนี่มีนามว่า Daviez อะผมนี่พร้อมที่จะไปหาแสงทุกเมื่ออะผมนี่เป็นคนที่หิวแสงมากเลย แกน่ะเหรอช่องแห่งความลับอะดีมากเลยอะแสงของแกน่ะอะฉันขอนะฉันน่ะหิวแสงมากเลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เวรช่องแห่งความลับน่ะ spoil แบบโคตรมันเลยอะนะ ถึงว่าเขาจะ spoil อะแต่ว่าแกน่ะไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นนะนะ ปล่อยให้ลิขสิทธิ์เขาทำงานเอง แกน่ะมันก็แค่เด็กเห่อหมอยธรรมดาอะแกน่ะไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นเลยนะ ถึงแกจะหิวแสงมากมายขนาดนั้นก็ตาม แล้วคุณรู้อะไรไหม ผมน่ะออกมาขอโทษแล้วนะ ผมน่ะรู้เท่าไม่ถึงการเลยนะ <laughs> อีกหน่อยถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาแม่ของฉันน่ะจะมาบอกว่าลูกฉันน่ะเป็นคนดีมากเลยอะนะ <laughs> เดี๋ยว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 คนดีเหี้ยอะไร ด่าพ่อด่าแม่คนอื่นเหี้ย พวกกูไปคอมเมนต์ดีๆ มึงก็ด่าอะที่เขา spoil นะก็เรื่องของเขาให้ลิขสิทธิ์เขาจัดการเองอะไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขาอะนะ คลิปนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยช่องแห่งปลาเน่าและก่อนจากไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เขาด้วยอะนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป